และในที่สุดคุณผู้ชมเขาก็มาอีกแล้ว <laughs> vivo V ยี่สิบ SE คุณผู้ชม V ยี่สิบ SE ก่อนหน้านี้ปล่อยทั้งตัว Pro แล้วก็ตัวธรรมดามา รอบนี้ตัว SE อีกต่างหากแหมแต่ว่าบอกเลยนะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ย vivo เนี่ยท่านดูจะไม่ผิดนะ ขึ้น top ห้าของโลกไปแล้วนะแซงหน้าหลายๆแบรนด์เลยทีเดียว และที่สำคัญยอดขายของเขากระหน่ำมากๆนั่นดุดเนี่ยมั่นใจเลยเจ้า V ยี่สิบ Series เนี่ยโดยเฉพาะตัว Pro หรือตัวธรรมดานี่โหขายกันสนั่นนะการดึงพรีเซนเตอร์จากเมืองนอกอย่างเช่นอย่างบ้านเราก็น้องใบเฟิร์นเนาะกับน้องนายอย่างต่างประเทศก็เป็นคุณลิซ่าแบ็คพิงค์อะไรเงี้ยมันมันสร้าง Impact ได้เป็นวงกว้างมากๆคุณผู้ชมมันมันยิ่งใหญ่จริงๆและที่สำคัญสิ่งที่เขาเน้นมาตลอดอย่างเช่นเรื่องกล้องถ่ายภาพอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ทำได้ดีมาตลอดคุณผู้ชมรอบนี้ออกตัว SE มาเรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีความแตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้อย่างไรบ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา เอาล่ะคุณผู้ชมเราก็เปิดออกมาเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่คือ vivo V ยี่สิบ SE โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาก็มักจะเป็นรุ่นรองจากตัว V ยี่สิบ ธรรมดาอีกต่างหากเพราะว่ามันคือ SE นะ SE ก็คืออะไรไม่รู้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีมาแล้วคุณผู้ชมถึงถึง โอ้โหเราทำการดึงเขาออกมาคุณผู้ชมถึง โอ้โห หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เอกลักษณ์ของ stepgeek ต้องทำการลูบฝาหลังเครื่อง <laughs> มีคนแซวด้วยเดี๋ยวดูกันมาเล่นซะหน่อยอ่ะลูบก็ลูบดูลื่นๆ matte ๆดีเหมือนกันคุณผู้ชมตัวเครื่องยังคงคอนเซปต์นะคุณผู้ชมบางๆเหมือนเดิมเลยบางๆเหมือนเดิมตัวนี้นะคุณผู้ชมบอกอีกครั้งหนึ่งว่าตัวสเปคของเขาจะเป็นรองตัว ยี่สิบ ธรรมดาและ ยี่สิบ Pro อย่างแน่นอนคุณผู้ชมในตัวกล่องยังคงแถมหูฟังมาให้เหมือนเดิมเป็นหูฟังแบบ earbud มาพร้อมกับสาย ยู เอส บี Type C แน่นอนคุณผู้ชมและ vivo Flash Charge ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองชาร์จเร็วนะคุณผู้ชมอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ จริงๆก็ถือว่าเร็วมากแล้วนะสำหรับตัวชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ แล้วก็ได้ vivo V ยี่สิบ SE มานี่มีเคสให้กับเราด้วยเป็นเคสยางอีกหนึ่งอันนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะครบครันเลยทีเดียวนะสำหรับ vivo V ยี่สิบ SE เริ่มต้นจากตัวเครื่องนะคุณผู้ชมตัวนี้น้ำหนักเบาเลยแหละแล้วก็ค่อนข้างบางมากเดาว่าอาจจะออกมาเพื่อสู้กับกลุ่มของสมาร์ทโฟนที่มีความบางเบาในราคาใกล้เคียงกันอย่างแน่นอนมีความเป็นไปได้สูงมากๆที่จะเป็นแบบนั้นซึ่งมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นเพราะถ้าเกิดว่าคู่แข่งหรือว่าแบรนด์อื่นเขาขยับตัวเนี่ยทาง vivo ก็ควรจะขยับตัวด้วยเช่นกันซึ่งเขารีบส่งตัว SE เนี่ยออกมาเพื่อไม่ให้ทุกคนนั้นจะต้องเปลี่ยนใจไปจาก vivo ทันทีหลังๆมานี้นะดุดบอกเลยนะกล้อง vivo นี่เหนือสุดแล้วในราคาที่เท่ากันนะคุณผู้ชมเหนือมากๆมาเหนือจริงๆรองรับตัวของ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ตัวนี้คุณผู้ชมยังคงคอนเซปต์อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าเขาเรียกว่า sleek design หรือว่าดีไซน์แบบบางแล้วก็เบานั่นเองคุณผู้ชมโดยตัวความบางนะคุณผู้ชมจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสาม มิลออกแบบ ทรี ดี นะคุณผู้ชมและน้ำหนักนะนะดูไป search มาให้แล้วอยู่ที่ หนึ่งร้ อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัม ก็ถือว่าชัดเจนมากในการเข้ามาชนกับนะคู่แข่งในตลาดในความบางเบาอย่างเห็นได้ชัดเช่นกัน เดี๋ยวเรารอเขาสักครู่ละกันเนาะมาเรียบร้อยคุณผู้ชมหลังจากที่ดูเปิดเครื่องมาก็ต้องบอกว่าสีสันจอนั้นสวยงามสะใจมากจริงๆนะตัวหน้าจอของเขาคุณผู้ชมรอบนี้เนี่ยเลือกใช้จอแบบ Super AMOLED นะคุณผู้ชม Super AMOLED ที่มีความสวยงามของสีสันนะแล้วก็นะคุณผู้ชมตัวโอ้สีมันสวยจริงอะคือ vivo นี่เป็นจอที่แบบว่าไม่รู้จะไปทำอะไรกับจอกันมานะคือหลายๆรุ่นนี่สีจะสวยมากส่วน ซี พี ยู นะคุณผู้ชมครั้งนี้เลือกใช้ตัวของ Snapdragon หกหกห้า ซึ่งตรงนี้นะดูต้องบอกก่อนว่าด้วยแม้ว่า vivo เนี่ยจะไม่ได้เน้นตัว Gaming Phone ก็ตามแต่ในราคาประมาณนี้เนี่ยยิ่งไม่ใช่ แต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ๊น่าจะใส่สักซีรีส์เจ็ดต้นๆมาหรือเจ็ดกลางๆมาน่าจะ work กว่าในความรู้สึกของนดุเนี่ยรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าตอนนี้คู่แข่งก็ถือว่าขยับตัวกันเยอะเหมือนกัน ถ้าตัวนี้ได้สักซีรีส์เจ็ดสักเจ็ดสองศูนย์อะไรหรือประมาณนี้เนี่ยมันน่าจะดูเร้าใจมากขึ้น ใช้คำว่าเร้าใจมากขึ้นก็แล้วกันอย่างตอนนี้เนี่ยเขาก็โปรโมททั้งตัว วี ยี่สิบ วี ยี่สิบ Pro รวมถึงตัวของ เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro ห้าจี เองก็ตามแต่เนี่ยก็ถือว่า vivo เองก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี คือเรื่องกล้องนี่ต้องบอกว่ากินขาดไปแล้วนะผู้ชมเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยนดุกล้าพูดเลยว่าภาพนิ่งของ vivo นั้นถือว่าเหนือชั้นไปกว่าแบรนด์ใกล้เคียงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว อันเนี้ยถือว่าเป็นข้อน่าชื่นชมมากๆนอกจากนั้นคุณผู้ชมมาดูรอบตัวเครื่องก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชม ตัวเครื่องก็มี ยู เอส บี Type C คุณผู้ชมรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า แล้วก็ลำโพงด้านล่างนะคุณผู้ชม แล้วก็ด้านบนนะคุณผู้ชมจะมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน มีช่องใส่ซิมโอ้อยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็ด้านซ้ายมือนั้นจะเรียบเนียนไปทั้งหมดไม่มีอะไร และด้านขวานั้นจะมีปุ่ม power และปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองด้านหลังคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาได้นักออกแบบระดับโลกมาได้รับแรงบันดาลใจมาจากจักรวาลและความสว่างของธรรมชาติผสมผสานเข้ากับองค์ประกอบแฟชั่นที่มีความทันสมัยรวมเข้าออกมาด้วยกันนะนรุตอ่านมาเลย <laughs> นะเรียบร้อยอ่ะมาดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคุณผู้ชมว่ามีอะไรน่าสนใจอีกสำหรับตัวรุ่นนี้ให้รอมมาคุณผู้ชมชัดเจนมากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกแล้วก็แรมนั้นจะอยู่ที่แปดกิกกล้องหน้าตรงนี้จะลดความละเอียดลงจากสี่สิบสี่ล้านเหลือเพียงแค่สามสิบสองล้านเท่านั้นกล้องหลังนะคุณผู้ชมของตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามตัวนะคุณผู้ชมประกอบไปด้วยเลนส์หลักของเขาเนี่ยคือสี่สิบแปดล้านนะแล้วก็ตัวกลางเนี่ยน่าจะเป็นตัวของ Super Wide Angle คุณผู้ชมตรงนี้แปดล้านพิกเซลหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะแล้วก็มีไฟแฟลชให้เราเนี่ยหนึ่งอันเดี๋ยวนี้เห็นมือถือสี่เหลี่ยมแบบนี้นึกถึง vivo ก่อนเลยน่าจะเป็นเจ้าแรกที่ทำปะที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยอืมโอเคนะก็จำไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่มือถือก็เยอะเยอะนะมาดูกล้องกันหน่อยว่ามาขนาดนี้แล้วเนี่ยน่าจะทำอะไรได้บ้างคุณผู้ชมเริ่มจากสีสันจอโอ้โหสีมันเข้มสวยจริงเลยคุณผู้ชมบอกเลยนะสีมันดีจริงๆอ่ะมาดูกันคุณผู้ชมการซูมนะเราจะใช้วิธีซูมในลักษณะแบบนี้นะลักษณะของการซูมแล้วก็มีภาพคนนะคุณผู้ชมแล้วก็มีโหมดกลางคืนเนี่ยให้กับเราในการถ่ายรูปนั่นเองวิดีโอก็สามารถเลือกเลนส์ได้จากตรงนี้เหมือนเดิมคุณผู้ชมว่าจะใช้เลนส์ Ultra Wide หรือว่าเลนส์ปกติในการถ่ายวิดีโอรวมถึงโหมดเพิ่มเติมคุณผู้ชมสามารถปรับกล้องความละเอียดสี่สิบแปดล้านได้จากตรงนี้มี Time Lapse Live Photo โหมด Professional นะคุณผู้ชมโหมด Professional ของเรานั้นก็ จะถ่ายได้ประมาณนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็ตัววิดีโอนะ อัดได้ระดับ โฟร์ เค อ่า โฟร์ เค หกสิบ ไม่ได้นะ จะเป็น Full เอช ดี นะคุณผู้ชม จะเป็น Full เอช ดี หกสิบ หรือไม่ก็เป็น โฟร์ เค สามสิบ อันนี้ก็ต้องเลือกเอาว่าเป็นแบบไหนนะจ๊ะ โอเค นะ ไม่ไม่สามารถถ่ายตัวของไฟล์ RAW ได้นะ น่าจะไม่ได้นะคุณผู้ชม โอเค แล้วก็โหมด Professional นั้นจะใช้ได้เพียงแค่เลนส์ปกติเท่านั้นนะ Ultra Wide จะใช้ไม่ได้ โหมดกลางคืนก็ใช้ได้เลนส์ปกติเหมือนกัน Ultra Wide จะใช้ไม่ได้ เช่นกันนั่นเอง งานวิดีโอท่านผู้ชมกล้องหน้านั้นจะได้ความละเอียดระดับ Full เอช ดี นะ แล้วก็ได้แค่ระดับ สามสิบ เฟรมนั่นเองนะจ๊ะ นี่ Hello I'm here นะจ๊ะ กล้องหน้าก็สวยงามดีท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวเรามาเจาะกันอีกทีนึงตอนที่เรารีวิวก็แล้วกันนะ อีก สอง วันนะนดุจะทำรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอน อันนี้เราอัดก่อนล่วงหน้าแล้ว เดี๋ยวรีวิวนะดูก็จะไปเก็บภาพเก็บอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วกันเนาะ การโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนั้น การโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนั้น เราก็สามารถโหลดได้เลยนะคุณผู้ชมจากทางด้านของ Play Store นะ เนี่ยพอเป็น Snap หกหกห้าเนี่ยดูว่ามันยังมีความแบบ หนืดๆอยู่บ้างนะตามสไตล์ที่มันมันเป็น หกหกห้า ซึ่งต้องยอมรับว่า หกหกห้า กับราคาตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะต้องใช้คำว่าน้อยไปหน่อยแต่ vivo แกก็เน้นเรื่องกล้องถ่ายภาพอยู่แล้วนี่รอคุณผู้ชมไปว่าถ่ายปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวนุชถ่ายนะเอาใหม่นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวนุชถ่ายปุ๊บนะที่นุชชอบมากนะคือเจ้าโหมดพวกแบบพวกฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยมันสวยไงคือนุชชอบแบบเออแล้วก็ปรับนู่นปรับนี่ได้แต่เห็นไหมว่าการการคำนวณมันต้องใช้เวลาพอกดปุ๊บมันเหมือนกับมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงสำหรับ Snap หกหกห้า ตรงนี้ถือว่าเป็น ซี พี ยู ระดับเบื้องเบื้องต้นไปละเป็น ซี พี ยู ระดับเริ่มต้นตายดูเนาะเหมือนเดิมอาหารอร่อยอยู่ในเนี้ยนี่สวยเลยถ้าใช้อาหารอร่อยปุ๊บนะคุณผู้ชมภาพของคุณจะดูไฮโซ high class ขึ้นมาแบบทันตาเห็นเลยโดยไม่ต้องแบบว่าอันนี้แบบธรรมดาใส่ปุ๊บไฮโซปุ๊บใส่ปุ๊บไฮโซอย่างเงี้ยเออคือมันเป็นเป็นฟิลเตอร์กล้องที่ที่ใช้งานได้จริงๆและดีจริงๆต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแรกเริ่มที่แบบว่าได้ลองจับแล้วก็ถือเนี่ยคือสีจอมันเข้มสะใจมากคือถ้าใครได้ไปจับของจริงในศูนย์นะแล้วบอกว่าจอไม่เข้มเนี่ยไม่สวยสีไม่ดีเนี่ยถือว่าแปลกมากแล้วคือจะบอกว่าสีมันเข้มปรี๊ดเลยสวยมากแต่มันมันจะเป็นแบบฉบับของกลุ่มของพวก Super AMOLED แบบนี้คุณผู้ชมสีเขาปรี๊ดมากอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปดูตัวการตั้งค่าแล้วกันในจอภาพแล้วบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะพี่แล้วมันจะแบบว่าสามารถปรับตั้งค่าอื่นได้หรือเปล่านะก็มีพวกโหมดป้องกันดวงตานะคุณผู้ชมสีหน้าจอต่างๆเนี่ยก็สามารถมาปรับได้บางคนบอกว่าเอ๊ะพี่สีมันแบบจะได้มาตรฐานหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาปรับตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลยจะได้สีประมาณไหนนะถ้าสว่างนี่น่าจะเป็นโหมดเท่ากันเลยไอ้มาตรฐานไอ้เนี่ยสองอันนี้เท่ากันเลยคุณผู้ชม <laughs> โอเคอ๋อเขาบอกว่าถ้าเราเปิดโหมดป้องกันดวงตาอยู่เราไม่จะไม่ได้อ๋อเราก็ไม่ได้เปิดเนาะโอเคประมาณนี้ขนาดตัวอักษรรักษาหน้าจอ ต่างๆนะแบตเตอรี่พื้นที่เก็บข้อมูลตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแรมแปดนี่ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วก็ตัว โอ เอส ของเขานะคุณผู้ชมก็เป็นตัวของ FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบเอ็ด นั่นเองคุณผู้ชมก็ใครที่มีเขาเรียกว่าความฝันนะอยากจะได้ตัว Control Center ไปอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่มีหวังแล้วแหละเพราะว่าดูเหมือนว่าจะขยับไปใช้ข้างบนจริงๆแสดงว่าคนโหวตว่ามันควรจะอยู่ข้างบนเยอะกว่าแม้ว่านดุจะชอบอยู่ข้างล่างมากแค่ไหนก็ตามเพราะว่าเราถนัดอะเนาะบางทีเราปัดขึ้นแบบนี้ตอนนี้ก็ Netflix ของนดุดก็มาเรียบร้อยนะคุณผู้ชมเนี่ยโหสีมันสวยมากๆนะแค่เปิดดูหนังต่างๆเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าสีของเขามันสวยงามมากจริงๆนะสีมันสวยงามมากจริงๆคุณผู้ชมนดุดที่ชอบดู SuckSeed มากเป็นหนังที่ตลกตลกนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าหนังไหนเราสามารถดูได้ในระดับ เอช ดี นะคุณผู้ชมก็จะมีคำว่า เอช ดี นั้นขึ้นให้ด้านหลังนั่นเองวันนี้วันนี้อินเทอร์เน็ตบ้านนดุดช้าจริงเมื่อกี้นดุดคุยไลน์กับเพื่อนก็เน็ตตัดดื้อๆเลยนะอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าดูระดับ เอช ดี ได้แบบนี้นั่นเองคุณผู้ชม SuckSeed นดุดน่าจะมาแล้วแหละอ่ะมาเรียบร้อยคุณผู้ชมเห็นไหมดูได้สีสวยเลยทีเดียวนะลำโพงอันนี้ตอนจบแล้ว ตอนจบ ใครเคยดูด้วยกันไหมตอนจบ อันนี้คือ เสียงลำโพงเนี่ยจะดู
มึงแบกด้วย
แปลงๆหน่อยเหมือนกันนะ
หกเจ็ดเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
คือมันก็ได้อะแต่ว่าลำโพงมันอาจจะไม่ได้แบบเคลียร์มากรู้สึกว่าอู้อี้เป็นเล็กน้อย
จริงๆวงนี้คือ คือมีสมาชิกสี่คนครับไม่ใช่สามโอ้โห
ขยายได้ด้วยนะคุณผู้ชม
เข้าวงชื่อนี้เข้าแล้ว
ก็นาดูเนี่ยดูมาตอนนั้นอินมากนะคุณผู้ชมดูแล้วร้องห่มร้องไห้กันเลย ตอนที่เขาไปแข่งอ่ะ ตอนที่เขาแข่งกัน เนี่ยคุณผู้ชมแบบตอนที่เขาแข่งตอนนั้นอ่ะ อ่า ลำโพงนั่นถือว่าใช้คำว่าปกติดีกว่าคือ อืมคือถ้าหูถ้าเกิดว่าลำโพงมันดีกว่านี้สักนิดนึงก็จะน่าจะ work เหมือนกันอ่ะนี่คือการพรีวิวนะคุณผู้ชมเบื้องต้นเท่านั้นอ่ะสำหรับตัวนี้ก็จุดเด่นก็คงเป็นเรื่องของ lifestyle phone ที่เน้นกล้องจอสวยๆเหมือนเดิมนะในราคาที่จับต้องได้รวมถึงเรื่องของดีไซน์ที่บางเบานั่นเองแล้วถ้าใครที่ติดปัญหาเรื่องติ่งตรงนี้อันนี้ดูก็ก็ต้องตามนั้นไปเพราะ วี ยี่สิบ Pro แกก็มีติ่งของแกสองอันเหมือนกันนะอ่ะก็แปลกๆเหมือนกันนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่า vivo นี่รู้สึกอินดี้อะไรขึ้นมาแต่มันก็เป็นแบบนั้นแหละคุณผู้ชมและนี่คือพรีวิวนะจ๊ะ vivo V ยี่สิบ SE ใครสนใจรุ่นนี้กดติดตามช่องดูดรอไว้ได้เลยอีกประมาณสองวันเราจะได้ดูตัวของรีวิวนั้นอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมเจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีจ้า